ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาโทนหนึ่งนะครับผมมาติดตามช่างสิงห์นะครับ ติดตามช่างสิงห์กับ เหลาน้อย ว่า เมื่อวานเหลาน้อยเขาไม่อยู่นะ วันนี้เราก็มาติดตามช่างสิงห์ครับช่างสิงห์ไอทำฝาท้ายถึงไหนแล้วเนาะ ไปเข้าไปเลยครับผม ก็เช่นเคยครับ ก็ ทางเข้าออก โกดังจอดรถ โอ้ เสียงเพลง ไหนเราดูเหลาหน่อยดิ เอา อยู่อะ เหลาไปไหนอะ เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้เองเมื่อกี้นี่ เหลาเหลาเหลา เย้ <laughs> ทำอะไรเหลา
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟือง โอ้เมื่อวานไปไหน
เมื่อวานไป หาจานโอ
อ๋อไปย้ายรถป่ะ
ครับ
ย้ายไปบ้านสันติสุขใช่ไหม ฮะ
ไปไปบ้านเนาะ
ฮะ
ไปบ้านเนาะ เอ้ยเอ้ยย้ายไปบ้านไหนแล้วนะ
บ้านเนะไหนอ่ะ
จากบ้านสี่ไปบ้านสอง
บ้านสี่ไปบ้านสอง
ครับ
ไปบ้านสองคลองปูนอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ๊ะอยู่ใกล้ตรงนั้นอยู่ตรงสันเขื่อน
อยู่กับสันเขื่อนที่เราไปปิดนั่นนะ ที่เราไปวิ่งนั่นนะ
ครับ พี่เห็นไหมมันมันจะมีทางลงไปเงี้ย
เออเออเห็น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 อ่า
เป็นของ ของปูนั่นแหละ
นั่นแหละ ไอเสียเข้าไปไหนอ่ะ
เห็น
ฮะ
แกแกเดินมานี่เมื่อกี้
นี่
แล้วแกเดินกลับไปคืนแล้ว
อ๋อ โอ้ ช่างสิงห์เปิดเพลง
<laughs>
เสียงดังเลยช่างสิงห์นี่ เดี๋ยวเรามาดูช่างสิงห์หน่อยครับ โอ้แจ๋วเลย โอ้ สวยครับสวย
ใกล้แล้วใกล้จะได้พลิกรถแล้ว
แจ๋วเลยแจ๋วเลยครับ โอ้โหจากที่ไอ ไอบุบบุบเนาะ พอโปเข้าไปขัดเข้าไปกับนี่เป็นยังไงเป็นยังไงล่ะ เอ้า นี่ ดูสิสวยงามเลย อันนี้ อันนี้ก็แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าต้องพ่นแล้วก็เก็บอีก
พ่นพื้นเก็บอีก
อ๋อพ่นแล้วก็เก็บอีกรอบ
ครับ
โอ้สวยงามเลยครับแจ๋วเลย
แล้วก็คัด คัดคัดอีกรอบนึง
อืม ต้องถูอีกรอบนึง
ครับแล้วค่อยมาไปพ่น
ขัดอีกรอบนึงก็
ครับ
แจ๋วเลย
ครับ
ฝาท้าย เอ กี่วันนี่
โอ้ จักหลายหมื่น
<laughs> ช่างสิงห์หัวเราะเลยถามว่ากี่วันหัวเราะเลย คนเดียว
ครับ
คนเดียว ไปเรื่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆ
ครับ มันคัดยากน้ำส้ม
เออ
สีปูตัวนี้มันแข็ง
เออ
ครับ
จะเอาเครื่องก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้มืออย่างเดียว เออ เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ตีมาแล้วหลุดทั้งแผ่นนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ตีมาแล้วสีโป๊หลุดทั้งแผ่น
โดนเล็ก ถ้าโดนยังเล็กแข้งจนดุ้งออกมามันสีปูกระแตก
แตก
ครับ แต่จนเล็กนู่นออกมาสีปูกระแตก
มันจะมีอะไร
แต่สีปูมันนั่นคือเนาะแต่ว่าเฮ็ดเล็กกระแทกเล็กนู่นเล็กนั่นกระแตกมันคือเก่า
นั่นแหละ อืมแต่ถ้าวิ่งเศษเหล็กอะ
ครับ
แตกแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าวิ่งดินวิ่งดินวิ่งหินอะไรไม่เป็นไรหรอก
แต่โดน ครับ เพราะว่ามัน เล็กยังดุ้งเนาะ
นั่นแหละ ถ้าวิ่งเศษเหล็กอะ
ครับ
อืม อ่าแจ๋วเลยครับ ไม่ได้มา หลายวันแล้ว วันนี้
เหงาเลยว่างๆอยู่ผู้เดียว
ใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานล้างรถทั้งวันเลย เมื่อวานก็ล้างวันนี้ก็ จะเอาไปรดน้ำมนต์
โอ้ รถคันนี้
ไม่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 เอาเอาหกล้อข่อยนี่แหละ นั่นแหละ
คืออยู่เลย
นู้นหกล้อแบบจอดอยู่บ้านนู้น
โอ้เอาแล้วคนที่ขับมาเอารถเลย
รถข่อยนี่แหละค่อยขับมาแล้วก็มีงานเนาะ
โอ้
มีงานก็ไปเอาออกมาแล้วก็มา ไอ เอาไปล้างเอาไปล้างแล้วพอดีลูกสาวมาพอดีก็ไปรดน้ำมนต์พร้อมกันเลย
ครับแม่นอยู่
นั่นแหละ
คืออยู่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเนี่ยบ่เห็นเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แม่น
ก็เราซื้อเราเราซื้อเข้ามาเป็นของเราแล้วยังยังยังไม่ได้รดน้ำมนต์เลย
เชื่ออยู่ ครับ
ก็พอดีแหละจังหวะว่าง ไปด้วยกันไหมเหรอ
ไปไหน
ไปรดน้ำมนต์ <laughs>
ยังไม่ว่างเลย
โอ้ยังไม่ว่าง โอ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน้ เขาวัดว่าได้ฮ้อน
<laughs> เสียครับมาถ่ายคลิปปุ๊บเขาก็เข้าในบ้านคืนเลย ใช่ไหม
ยังครับบ่ได้ถ่าย
อ๋อไม่ได้ถ่ายเดินมาเฉยๆ
จนมา สั่งงานหัวหน้าเรา
อ๋อให้เหลาทำนั่นทำนี่
ครับ
เออ นี่เป็นยังไงบ้างครับ เนียนสวย ขัดด้วยมือไม่ได้ขัดด้วยเครื่อง ตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ ช่างสิงห์โป๊ปิดหมด
ครับ
ก็ย้อนคลิปไปดูจากฝาท้ายที่ เคยขี้เรเคยดูไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มดูได้แล้ว
อืมนะครับใส่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่ง
ใช่
ยังแต่งงามหมด
อ่า ฝาท้ายถ้าแต่งดีๆมันก็สวยมันก็งาม
รถแต่งแต่งามบ่ว่าแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่
อืม นั่นแหละ
ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่แต่งดีๆก็สวยนะ
แต่งดีก็สวยใช่
ดีไม่ดีสวยกว่าป้ายแดงอีก นี่ถ้าใส่ล้อแม็กเข้าไปก็สวยนะ
<laughs> สวยอยู่
ใช่ พูดถึงเราก็ไม่ต้องเอาป้ายแดงก็ได้นะ
อืม
มันแค่หรูหราภายนอกเฉย
โอ้ยทุกวันนี้เขาออกรถเขาออกรถมาเขาอวดของกัน
ๆ
อ่าไม่เหมือนสมัยก่อน
คิดไม่เหมือนกันนะคนเรา
อืม เขาอวดอวด
แต่ผมแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอก
เขาอวดอวดรถอวดมีศักดิ์อวดอวดไอ้ไอ้ทรัพย์สิน อ่าฉันมีเงินอ่ะฉันซื้อป้ายแดงอ่ะอ่าแบบนี้
ป้ายแดงส้นทีเดียวบุ๊บอ่างมั่ง
เออลองไปชนลองไปชนดูกับคันนี้ว่ะ
ขาอ่อนเลยแงงเลย
ป้ายแดงนี่กระจายเลยแหละคันนี้นี่คงสภาพเดิม
ป้ายแดงแต่พลาดทีเดียวก็ ซ่อมเยอะแล้วไม่เหมือนเดิมด้วยนะ
อืม ส่วนมากเขาไม่ค่อยซ่อมกันหรอก
เปลี่ยนเทิร์นเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น ส่วนมากซื้อรถมือสองต้องดูดีๆคือว่า
อืม
ส่วนมากเขาจะเอามาซ่อมขายนะ
อุ้ยทุกทุกทุกวันเขาก็เปลี่ยนใหม่หมดนั่นแหละ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน ใช่
เปลี่ยนใหม่หมดแต่
ยังไง แต่ว่าคือว่าอะไรเนาะตามงบตามประมาณ
อืม ตามงบตามประมาณ
ถ้าเราเกินตัวเราก็แย่ว่า
อืม นี่อันนี้ฝั่งข้างใน
ไหนไม่ทำอะไรละอย่างนั้นแหละ
นี้
ไปบอกหมดไปหลายบาทแล้วแต่
นะ
หมดไปหลายบาทแล้ว
อะไร
มึงท่าทางนี่หมดไปหลายบาทอยู่ด้วยเนี่ยซื้อของ
เออหมดเป็นหมื่นกว่าแล้ว
ในที่ค่าเร่งผมอีก
โอ้เรื่องปกติเหมาสองหมื่นห้า
หมดหลาย
ก็ไปตามนั้นแหละ
หมดหลายอยู่
อืม
โอ้กับรถมันใหญ่เนาะ
จนกว่าจะหมดสองหมื่นห้านั่นแหละถึงจะเสร็จ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เท่ากับกระบะกี่คันเนี่ย มัน ได้ปูเยอะกว่ากระบะดิ
ครบสองหมื่นห้าตอนไหนก็นั่นแหละคือเสร็จ
นี่
ใช่
เนาะ
นั่นแหละ
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวฝาท้ายแล้วก็ฝาข้าง
ใกล้แล้ว
ฝาข้าง
ถ้าไอเก็บฝาท้าย พ่นสีจริง
ครับ
แล้วก็ยกฝาข้างขึ้นก็จบแค่นั้นเอง
ครับแม่น
อืม อีกไม่กี่วันหรอก
ไม่กี่วันอันนี้ขัดสีปูแล้วก็ทำแล้วดิ
ใช่
แม่นมันยากสีปูนี่แหละ
เออ
เอาจนเล็บหายมาเลย
หายแล้วไปนั่งกดนั่งเนี่ยอยู่เนาะ อืม ไอกระดาษทรายเด้มันเคยธรรมดาเนี่ยมันกินเล็บไปเรื่อยแหละ
กดน้ำมีสี่แล้ว
นั่นแหละ
บอกว่าถ้างานยัง มันก็ต้อง บ่สำบายกับงานยังก็ได้
เออ ให้แต่เป็นงานแล้วหนัก ไปวิ่งดินคนเดียว
ไม่มีอะไรสำบายหรอก นอนอยู่เฉยๆยังสบายเลยเอ้ยยังมันลำบากเลย
อืม เอาเรามาเยี่ยมเยียนช่างสิงห์ครับผม มาดูช่างสิงห์มาอยู่แล้วก็ตอนบ่ายๆเราก็จะพา กันไปรดน้ำมนต์ครับ ครับคลิปนี้บายบายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
หมุนเลยนี่เด้อ